ก็คือวันนี้นะคะเราจะเฉลยเพศลูกแล้วนะคะ
ทีมเด็กผู้ชายมาตั้งแต่วันแรกผู้ชายอย่างพี่พงษ์อ่ะอาจจะเผลอหลุดอะไรออกมา
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะ เป็นวันที่ตื่นเต้นอีกหนึ่งวันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมานานมากนะคะ ก็คือวันนี้นะคะเราจะเฉลยเพศลูกแล้วนะคะ ก็นัดกับเพื่อนๆไว้ว่าจะมีงานนิดๆหน่อยๆไม่ใช่งานหรอกคือนัดกินข้าวแล้วก็เฉลยเพศลูกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ตอนนี้กำลังจะไปที่ร้านแล้วนะคะ ร้านอยู่แถวๆคลองเตยชื่อ Envy หรือ Tree Envy อะไรประมาณนี้ทุกคน ก็จะเป็นวันเกิดเพื่อนด้วยแล้วก็เฉลยเพศลูกฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็ฟ้าสั่งลูกโป่งมา แล้วเราก็เลยจะไปจัด ร้านเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าเราจองเหมือนแบบเป็นโซนของเราเองไว้นะคะ ก็ประมาณนี้เลยตื่นเต้นจังเลยทุกคนตื่นเต้นไหมเพราะว่าจริงๆแล้วว่าฟ้ารู้เพศตั้งแต่ประมาณแบบ2เดือนกว่าๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือ5เดือนครึ่งแล้ว ทุกคนยังไม่มีใครรู้เพศเลย ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศงานกันนะคะ ว่าเราจะจัดอะไรเป็นยังไงบ้างนะคะกรุบกรุบกริบกริบนะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็กำลังจอดรถอยู่ค่ะตื่นเต้นมากมีเพื่อนถึง1คน เพราะว่าเรานัดมาก่อนเวลาแค่1คนนะคะ ช่วยแบบว่าจัดอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็มีลูกโป่งมานิดๆหน่อยๆด้วยนะคะ นี่เรามีอันเนี้ย เทสนะคะในการเป่าลูกโป่งแต่ว่าจริงๆแล้วลูกโป่งเราจะอยู่ในนี้นะคะ น่ารักมากเพื่อนๆสวัสดี Welcome เสร็จแล้วค่ะทุกคนบรรยากาศดีมากนะคะร้านดีแล้วก็มีเดี๋ยวรอเพื่อนมาครบแล้วเราค่อยเล่นนะคะ น่ารักมากน่ารักมาก
ต้องถ่ายจากข้างบน
มันดูไม่ออกตรงกับแหลมนี่คือมันต่างกันมากเลย
กูว่ามันต้อง
กบมันจะอยู่ตรงนี้แต่ว่าแหลมมันจะแบบ อย่างเงี้ย เรามีเกมให้เพื่อนๆเล่นนะคะ ก็คือจะให้เพื่อนเขียนชื่อของตัวเองใน Post-it นะคะ แล้วเวลาเราเปิดใครถูกแล้วก็จะมีรางวัลให้แบบเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่ค่ะ ปรบมือค่ะทุกคน finale มากค่ะ มาแบบอลังการมากค่ะ เลือกเพศอะไรคะ
สวัสดีค่ะกิฟนะคะ เลือกเพศผู้ชายนะคะ สีฟ้าเอาฟิตวันนี้ อยู่ทีมเด็กผู้ชายมาตั้งแต่วันแรก เพราะว่าสัญชาตญาณมันบอกว่าเด็ก baby หลานของฉันจะเป็นเด็กผู้ชาย
ตอนแรกคิดว่าผู้หญิงแต่ว่าเมื่อต้นเดือนเพื่อนบอกว่าพี่พงษ์ พูดกับหนูดีว่าชื่อลูกจะซ้ำกันไหมและลูกหนูดีเป็นผู้ชายแล้วหลังจากนั้นก็เลยเปลี่ยนความคิดว่าเป็นผู้ชายเพราะคิดว่าผู้ชายอย่างพี่พงษ์อ่ะอาจจะเผลอหลุดอะไรออกมา
อ้าวเธอ
ไม่รู้แต่ว่าคิดว่างั้นก็เปลี่ยนเป็นผู้ชายเพราะว่าอยากชนะ
โอเค
คิดว่าเป็นเด็กผู้หญิง เพราะว่า ทองไอ้ฟ้า
มันพยายามจะแบบมี
แบนแบนๆอะแบบ
มึงเขาเรียกกลมปะ
แบบท้องไอ้ฟ้ามันตะโกนออกมาว่าคงเป็นเด็กผู้หญิงแหละ
อืม
สวัสดีค่ะชื่อแจมนะคะ โอ้โหชายค่ะเพราะว่า คิดว่าเป็นบ้านคนจีนอยากได้ผู้ชายคนโต
อ๋อ
สวัสดีค่ะคิดว่าเป็นผู้ชายเพราะว่าอยากให้เป็นผู้ชายแบบ feel ลูกชายคนแรกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไว้เล่นไว้เล่นไว้เล่นกับน้องเมย์ โอเค
อันไหนสีเพศอะไรนะ
อันนี้เพศหญิงนี้เพศชาย
เอาเพศหญิงครับ
เพราะ
เพราะอะไรเพราะว่าพ่อมันผ่านมาเยอะ ต้องมีลูกสาวให้ห่วงมั้ง
แย่จัดอ่ะ
So sick, so sick, so sick of love. So sick of love. I'm taught to always see the better in people or things that matter. But I never could have thought the dagger in my back, it was you. In the echoes of your lies, dear.
สรุปว่าเราได้ลูกชายนะคะ สรุปแล้ว น่ารัก ประมาณนี้นะคะ ก็ สมใจป้าป๊าเขาแต่ว่าเราก็ได้เหมือนกัน เอาอันนั้นมาดิ ของขวัญจากพวกกู
เอายัง
เอาตัวไหน
เอาตัวนี้แล้วกัน ใครเป็นคนเปิด
ได้เยอะตรงไหน
ก็เฮียเออ
500 บาท
ปลอม
จะได้
ได้ว่ะ ชนะ
กูว่าน่าเปลี่ยนแบงค์เป็นแบงค์ร้อยดีกว่าเพื่อนแค่อยากเอาชนะ
ใครได้ก็มาจ่ายค่าอาหารด้วย
เขียนว่าอะไรอ่ะ
คือ มีใครเขียนคำหน้านำหน้าว่าน้อง
จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย
อีมน้องอีม น้องอีม
อาการหนัก
รับเงินรางวัล
รับมอบค่ะเดินมาค่ะ
อยากให้คุยได้
ไม่แล้วคือชุดแล้วคืออยู่จริง